จายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกท่านนะที่ร่วมมาเปลี่ยนผ้าให้ประจำปีกลับไปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยถูกหวยรางวัลใหญ่
น้ำไปแล้ว
สามสิบล้านกอง
ใจเย็นนะ
สามสิบล้าน
อะไรเอากระเป๋าผ้ามาตั้งสองใบ
ครับพี่ต้นลงกระมังเงี้ย สิบ
แย่ห้อง
แกห้องนู้นเหรอ
มันอยู่ในแก้ว
อยู่ในแก้ว
ทำไมแก้วกันยะในแก้วน่าจะ แก้วใส่ตัง
แก้วใส่ตัง
เออโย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 โมทนาสาธุสาธุ เออว่า
กลับแล้วครับผมครับผมครับเอาเข้ามารับมาเหรอ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว ก็รองเท้าไปคู่ไหนก่อน
ไหนอ่ะ ของกูอยู่นี่ นี่
โอ้แห้งใช่ไหมเนี่ย แล้วก็จอดจอดคู่กันเลยนะ
ไม่ได้แล้วแข่งมากแม่นะ
ครับ
น้ำแม่ก่อน
เฮ้ยใครปิดน้ำมาเนี่ยผมตกใจมาก เอาพี่ต้นไม่เอาไอ้นี่มาด้วยอ่ะ
โอนมานะ
ก็
หมดแล้ว โอนโอนอย่างเดียว
ออกไหมเนี่ย
ออก อ๋อทำไมไม่ออกล่ะพ่อยังออกเลยเนี่ย
สีเขียวไม่ออก
ลุงยังออกเลยเนี่ย